สร้างเสริมสุขภาพกับหมอสวนดอก โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการสุขภาพจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ วันนี้พบกับทิพย์สมัชยาหนอล่าค่ะ นักประชาสัมพันธ์จากงานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เช่นเคยนะคะ เราก็จะพบเจอกันทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็จะมีประเด็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพมาพูดคุยกันนะคะ ในรายการวันนี้แน่นอนค่ะ เราได้เรียนเชิญอาจารย์หมอนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการส่องกล้อง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการส่องกล้องในลำไส้ของคนเราเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน และพอส่องไปแล้วมีโอกาสที่จะเจอโรคอะไรได้บ้าง เพื่อจะนำไปสู่การรักษาต่อไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ได้พูดคุยรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ตอบทุกคำถามอย่างแน่นอนค่ะ ขอต้อนรับนะคะ อาจารย์หมอของเรานะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธเนศ ชิตาพนารักษ์ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์หน่วยวิชาระบบทางเดินอาหารภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์หมอค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทริปครับ
อยากจะให้อาจารย์อธิบายให้ทุกท่านได้รับทราบนิดหนึ่งว่าการส่องกล้องลำไส้เนี่ย มันคืออะไรแล้วเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่จะต้องส่องคะอาจารย์
ครับผม ก็การส่องกล้องลำไส้นะครับก็คือการตรวจสภาพของลำไส้ใหญ่นะครับก็เราก็จะใช้กล้องนะครับในการส่องเข้าไปนะครับกล้องก็จะเป็นกล้องยาวประมาณเมตรครึ่งนะครับถึง 180เซนติ้เมตรนะครับก็ยังไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะครับก็กว้างประมาณ1เซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นกล้องท่อยาวๆเราก็ให้คนไข้นะครับนอนอยู่บนเตียงนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆสอดส่องเข้าไปกับทวารหนัก
ค่ะ อืม โอ ค่ะ ค่ะ โอ
นะครับเพื่อตรวจ้ดูสภาพสิ่งที่ผิดปกติของลำไส้ใหญ่นะครับครับผม
มันต้องสอดเข้าไปลึกขนาดไหนคะอาจารย์คะ
ก็ตรวจลำไส้ใหญ่ทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นทางเดินอาหารส่วนปลาย
อ
นะครับในการตรวจดูพยาธิสภาพนะครับ
ื ม อืมจำเป็นมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์ทุกคนควรจะตรวจไหมคะ
ครับ ในปัจจุบันนะครับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่หรือเรียกว่าโคโลสโคปีนะครับใช้ในการวินิจฉัยโรคของลำไส้ใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับยืนยันว่าสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้
โอ
นะค้รับโดยเฉพาะเป็นมะเร็งของลำไส้ใหญ่นะครับก็เพราะว่าถ้าเราเจอติ่งเนื้อซึ่งเป็นพยาธิสภาพที่เกิดก่อนที่จะเป็นมะเร็งเราก็สามารถทำการตัดรักษาได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเมื่อทำการตัดรักษาได้ในแง่การส่องกล้องก็จะเป็นการที่จะช่วยลดอาการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้
อ๋อ
นะครับอย่างนั้นประโยชน์ของมันก็คือนอกจากการวินิจฉัยโรคนะครับการป้องกันโรคและก็ลดอาการการเสียชีวิตได้
ค่ะ อืม
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในเวชปฏิบัติปกติในปัจจุบันนะครับผม
ค่ะ ตอนที่เราส่องกล้องเข้าไปนี่เราจำเป็นต้องวางยาสลบหรือว่าใส่ยาชาหรืออะไรไหมคะอาจารย์คะ
นะครับ ขั้นตอนของการส่องกล้องนะครับก็จะมีแบ่งเป็น3ช่วงนะครับโดยปกตินะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่การก่อนที่ส่องกล้องนะครับเพราะท่านผู้ชมคงทราบว่าในลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะมีอุจจาระอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างนั้นเราจะเรียกว่าขั้นตอนก่อนส่องกล้องที่เรียกว่าการเตรียมลำไส้
อืม
นะครับเดี๋ยวก็มีขั้นตอนในช่วงระหว่างส่องกล้องนะครับเดี๋ยวก็ช่วงที่หลังส่องกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับช่วงส่องกล้องนะครับเราก็จะให้คนไข้เนี่ยครับกินยาล้างลำไส้นะครับเพื่อทำให้ลำไส้สะอาดเพื่อสะดวกในการส่องแล้วก็เห็นรอยโรคหรือความผิดปกติของลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นะครับในปัจจุบันนี้เราก็จะมียาเตรียมล้างลำไส้ที่ให้กินก่อนที่จะทำส่องกล้องทั้ง1คืน
อ
นะครับแล้วก็มาสามารถใช้ส่องกล้องได้นะครับในข้อมูลก่อนที่จะส่องกล้องเนี่ยครับเราคงต้องทราบว่าคนไข้มีโรคประจำตัวหรือเปล่าเพราะคนผู้คนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็จะมีโรคประจำตัวบางคนก็จะไม่มีโรคประจำตัว
ืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในบุคคลที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจโรคปอดหอบหืดนะครับหรือมีการกินยาบางอย่างเนี่ยแพทย์ก็ให้หยุดยาเกี่ยวกับเรื่องยาที่ทำให้เลือดออกง่ายหรือยาไร้เลือดนะครับเพื่อสะดวกในการส่องกล้องนะครับผม
อื ม ค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนก่อนจะเข้ารับการส่องกล้อง
นะครับครับ
มีไหมคะอาจารย์ว่ากลุ่มไหนหรือว่าโรคไหนบ้างที่ไม่เหมาะกับการส่องกล้องหรือว่าไม่ควรจะเข้ารับการส่องกล้องเนี่ยค่ะ
นะครับ บุคคลที่ไม่ควรจะส่องกล้องอย่างปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะเป็นคนที่ยังไม่มีสภาวะหรือมีสภาพของร่างกายที่เหมาะสมกับการส่องกล้องนะครับเช่นยังมีโรคที่ร้ายแรงอยู่นะครับมีโรคที่ยังไม่สามารถควบคุมอาการได้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะครับจะมีอาการหัวใจเฉียบพลันมีอาการหอบหืดอยู่นะครับก็ยังไม่รีบด่วนที่จะมาส่องกล้องนะครับถ้าเราควบคุมอาการเช่นนั้นแล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะมาส่องกล้องได้
ค่ะ อืม มาส่องกล้องได้เมื่ออาการทุเลาเบาบางหรือว่าดีขึ้นแล้ว
นะครับ ดีขึ้นแล้วครับผม
อันนี้คือกลุ่มที่ไม่อาจจะไม่แนะนำให้มาส่องกล้องตอนที่ยังมีอาการอยู่
ครับผม
ทีนี้ถามไปถึงกลุ่มไหนบ้างหรืออาการบ่งชี้ใดบ้างคะอาจารย์ที่ควรจะต้องรีบมาส่องกล้องเลย
นะครับ ใช่แล้วครับผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่ผู้ชมเนี่ยอยากจะฟังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าเราเป็นคนที่จำเป็นต้องมาส่องกล้องไหมนะครับผมก็
ค่ะ อา
เราแบ่งเป็น2อย่างนะครับการส่องกล้องนะครับเพื่อวินิจฉัยโรคนะครับหรือวินิจฉัยอาการนะครับอีกอันหนึ่งคือเพื่อคัดกรองในส่วนของการวินิจฉัยโรคนะครับบุคคลที่จำเป็นต้องมาส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับก็คือคนที่มีการขับถ่ายที่ผิดปกติไปนะครับมีอาการถ่ายเป็นเลือดมีอาการปวดท้องมีอาการท้องเสียเรื้อรังนะครับบางครั้งอาจจะมีอาการหรือคลำก้อนได้ในช่องท้อง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
ก็จำเป็นที่จะมาส่องกล้องเพื่อตรวจดูพยาธิสภาพของลำไส้ใหญ่ นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเพื่อในการ
ค่ะ
คัดกรองนะครับก็คือบุคคลที่มีอายุเกิน50ปีขึ้นไปเนี่ยครับ
เกิน 50 ปีขึ้นไป
ในปัจจุบันนี้เราก็แนะนำให้มาคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องนะครับผมถ้าสามารถทำได้
อืม ค่ะ อา
นะครับซึ่งการคัดกรองในปัจจุบันก็มีเริ่มจากการตรวจอุจจาระดูเลือดแฝงการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ซึ่งในปัจจุบันก็ยังเชื่อว่ามีข้อมูลยืนยันว่าการส่องกล้องเนี่ยเป็นอะไรที่
ค่ะ
น่าจะได้รับการวินิจฉัยได้ดีกว่านะครับ
อืม ก็แบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่คัดกรองกับกลุ่มที่มีอาการ
ที่มีอาการนะครับเน้นไว้นิดนึงนะครับสำหรับกลุ่มคนที่คัดกรองนะครับแพทย์จะถามประวัติของผู้ป่วยว่ามีประวัติญาติในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่าหรือเป็นโรคติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่นะครับบุคคลที่มีประวัติเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราควรคัดกรองก่อนอายุปกตินะครับเช่นที่กล่าวมาคืออายุปกติคือ50ปี
ค่ะ อื ม ค่ะ 50ปีขึ้นไป
นะครับแต่ถ้าบุคคลเช่นนั้นที่มีประวัติความเสี่ยงอาจจะคัดกรองเริ่มจากอายุ40ปี
ค่ะ อืม อ๋อก็คือต่ำลงมาอีกค่ะ
นะครับถูกต้องครับเดี๋ยวในปัจจุบันนี้ครับบางประเทศเนี่ยเขาคิดว่าการคัดกรองนี่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรคมะเร็งเป็นโรคที่สามารถรักษาถ้าเราวินิจฉัยโรคตั้งแต่เนิ่นๆระยะของโรคไม่รุนแรง
อา
จะสามารถรักษาได้อย่างหายขาดนะครับบางประเทศก็จะเริ่มคัดกรองอายุ45ปี
ค่ะ อื
นะครับแต่ในประเทศไทยก็ยังประมาณ50ปี
ม 50 ปีขึ้นไปอันนี้ถือว่าเป็นช่วงอายุที่ควรจะมีการตรวจคัดกรอง
นะครับ ครับผม
ลำไส้เพื่อคัดกรองมะเร็ง
ในปัจจุบันนี้ครับก็จะมีการคัดกรองด้วยกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการตรวจอุจจาระเลือดแฝงนะครับถ้าท่านมีเลือดแฝงผิดปกติในอุจจาระนะครับก็จะถูกส่งตรวจมาคัดกรองหรือวินิจฉัยโรคด้วยการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับครับผม
อืม ค่ะก็เพื่อเป็นการคัดกรองเรื่องของมะเร็งลำไส้อย่างที่อาจารย์บอก นอกจากอาการบ่งชี้ที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นถ่ายมีเลือดปนออกมาหรือว่าปวดท้องท้องเสียเรื้อรังต่างๆแล้ว
ต้องเรียนเรื่องครับผม
คำว่ามะเร็งลำไส้ขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมค่ะอาจารย์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเกิดขึ้นเองนะครับ2 ก็คือกลุ่มคนที่เกิดจากคนไข้ที่มีประวัติครอบครัว
ค่ะ อ๋อ ก็คือพันธุกรรมถูกต้องไหมคะ
พันธุกรรมถูกต้องนะครับก็พันธุกรรมเราคงเปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ
นะครับในส่วนที่เกิดขึ้นเองเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมดูแลแล้วก็ลดความเสี่ยงได้นะครับ
อืม
ความเสี่ยงทั้งนั้นก็คืออาจจะการรับทานอาหารที่เป็นเนื้อแดง
ค่ะ
ปิ้งย่างนะครับหมูกระทะ
โอ้หมูกระทะชาบูอย่างงี้เหรอคะอาจารย์โอ้โฮ
ใช่แล้วครับผมนะครับถ้าทานเป็นปริมาณมากก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่
ค่ะ
ในปัจจุบันเชื่อว่าภาวะอ้วนก็จะมีความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะครับผมนะครับ
อื ม การกินอาหารค้างคืน นี้มีความเสี่ยงไหมคะอาจารย์
น่าจะเป็นอาหารเก็บเก่านะครับที่จะทำให้เกิดโอกาสเสี่ยงของมะเร็งนะครับ
อา อืมอันนี้ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ ซึ่งจะเป็นโรคที่หลายๆท่านนี่ค่อนข้างจะกลัว
อื
นะครับครับผม
มใช่ค่ะอาจารย์คือบางคนกลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่าแล้วก็กลัวการส่องกล้องด้วยค่ะอาจารย์ถามก่อนค่ะอาจารย์ว่าการที่เราจะไปส่องกล้องตรวจลำไส้ของเรามันเจ็บไหมคะอาจารย์
ครับผม นะครับ <laughs> ก็ณปัจจุบันนี้ครับถือว่าการส่องกล้องเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะ ไม่ค่อยมีอาการของความเจ็บปวดเท่าไหร่
อ
นะครับเพราะในืช่วงที่เราทำการส่องกล้องเนี่ยครับเราก็จะทำการทำให้คนไข้หลับ
ม อ๋อหลับก่อน
นะครับก็คือให้ยาระงับความเจ็บปวด
อ๋อ
นะครับเพื่อในระหว่างการส่องกล้องให้ทำการส่องกล้องได้สะดวกและก็ปลอดภัยนะครับก็เวลาที่เราทำการส่องกล้องเนี่ยเราแบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
moderate sedation นะครับก็คือ
อืม
ให้ยานอนหลับปริมาณไม่มากนะครับก็เราสามารถที่จะส่องตรวจได้ด้วยแพทย์ผู้ส่องกล้องนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือบุคคลที่มีความเสี่ยงมากนะครับเช่นบุคคลที่มีโรคหัวใจอยู่แล้วโรคหอบหืดนะครับก่อนที่จะส่องกล้องหรือช่วงที่ส่องกล้องเนี่ยครับเราจะให้ยาระงับความรู้สึกเราเรียกว่าตัว heavy sedation นะครับในกรณีนั้นก็ต้องพึ่งวิสัญญีแพทย์
ค่ะ อื
ในการดูแลของผู้ป่วยช่วงที่ทำการส่องกล้องนะครับหลังจากส่องกล้องเสร็จแล้วนะครับคนไข้ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง
ม ค่ะ
ในระยะเวลาการส่องกล้องส่องเสร็จแล้วคนไข้ก็จะตื่นมาก็น่าจะเป็นปกติ
ก็คือกลับบ้านได้เลยเหรอคะอาจารย์
กลับบ้านได้เลยครับแต่ต้องเฝ้าติดตามก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
หลังจากส่องกล้องเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากเราให้ยาที่ทำให้คนไข้หลับนะครับคนไข้ต้องเฝ้าติดตามในโรงพยาบาลนะครับเขาเรียกว่าสังเกตอาการ
ค่ะ อาอาจจะมี
สักประมาณ 1-2 ชั่วโมง
อาจจะมีอาการมึนๆซึมๆอยู่บ้างจากฤทธิ์ยา
ใช่แล้วครับอันนั้นก็จะเป็นผลของการส่องกล้องนะครับซึ่งแบ่งเป็น2อย่างนะครับผลข้างเคียงที่พบได้นะครับแล้วก็ไม่รุนแรงนะครับก็คือมีอาการง่วงเนื่องจากเราให้ยานอนหลับไปนะครับมีอาการอืดแน่นท้องนะครับเพราะว่าช่วงที่ส่องกล้องเนี่ยเราจะใส่ลมเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะสามารถเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ไม่อันตรายนะครับ 1-2 ชั่วโมงคนไข้ก็มีอาการดีขึ้นก็สามารถกลับบ้านได้
อา
นะครับเน้นไว้นิดนึงนะครับก็มีประสบการณ์นะครับคนไข้กลับไปแล้วก็ยังไม่ทราบว่าได้ส่องกล้องเลย
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าอ๋อเราส่องมาแล้วเหรออย่างงี้เหรอคะอาจารย์ <laughs>
จำไม่ได้ นะครับครับผมจำไม่ได้ว่าส่องกล้องนะครับอย่างนั้นก่อนกลับบ้านนะครับก็ช่วยถามคุณหมอหน่อยว่า
อืม
ส่องกล้องเสร็จแล้วเนี่ยเจออะไรผิดปกตินะครั้บแต่
โอ หรือว่าคุณหมออาจจะมือเบาไม่รู้สึกแทบจะไม่รู้สึกเลยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
นะครับ เพราะว่าปัจจุบันการส่องกล้องก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรที่รุนแรงนะครับแต่ก็ถ้าจะเกิดนะครับก็มีรายงานว่าจะเกิดได้
ค่ะ
0.08%
โอ้น้อยมากนะคะ
นะครับน้อยมากนะครับอาจจะมีภาวะเลือดออกนะครับหรือไม่ก็การอาจจะที่รุนแรงคือการฉีกขาดของเยื่อบุลำไส้
อืม อืม
ซึ่งในกรณีนี้อาจจะเป็นกรณีที่เราจำเป็นต้องตัดติ่งเนื้อ
ค่ะ
นะครับแต่การส่องกล้องทั่วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง
อา
นะครับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็ส่องกล้องตรวจกันเกือบทุกวันนะครับวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
5-10 รายนะครับ
โอ้
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรือภาวะแทรกซ้อนนะครับผม
ก็คือที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหานะคะอาจารย์ก็
ครับผม
ต้องบอกว่าการตรวจวินิจฉัยของอาจารย์หมอก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับผม
นะคะตรวจไปแล้วนอกจากมะเร็งลำไส้มีโอกาสเจอโรคอื่นได้อีกไหมคะอาจารย์คะ
ได้ครับก็อาจจะเจอเป็นแผลนะครับผม
ค่ะ
นะครับงานนี้นะครับแล้วก็เป็นติ่งเนื้อนะครับถ้ารุนแรงมากขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นมะเร็งของลำไส้ใหญ่นะครับอย่างนั้นก็แนะนำว่าถ้ามีอาการตั้งแต่เริ่มแรกหรือมีอาการเล็กน้อยนะครับก็มาปรึกษาแพทย์เพื่อในการ
อา ค่ะ อืม
ดูว่ามีความจำเป็นต้องส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับซึ่งอาจจะเป็นทั้งการคัดกรองการวินิจฉัยโรคนะครับเพื่อหารอยโรคที่เกิด ในเบื้องต้นไม่รุนแรงเพื่อจะทำการรักษานะครับเพื่อลดอาการการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม ค่ะ เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเรามีอาการอย่างที่อาจารย์หมอบอกมีอาการเพียงแค่สัก1 2 1อย่าง2อย่างเนี่ยก็ควรมาเช็คก่อน
ครับก็มาปรึกษาแพทย์ได้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆจนมีอาการที่รุนแรงหรืออาการที่เป็นมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับการรักษาโรคอาจจะไม่สามารถรักษาด้วยการส่องกล้องอาจจะเป็นต้องผ่าตัดหรืออาจจะมีการกระจายของโรคได้
ค่ะ อื
นะครับครับผม
มนอกจากโรคมะเร็งค่ะอาจารย์มี กระเพาะเป็นแผลลำไส้เป็นแผลแล้วก็มี
ครับก็จะมีติ่งเนื้อนะครับซึ่งการส่องกล้องนะครับเราจะเจอความผิดปกตินะครับก็คือ1ถ้ารุนแรงที่สุดก็คือเป็นมะเร็งของลำไส้ใหญ่นะครับผมอันที่2คือเจอติ่งเนื้อแล้วก็จะเจอแผลซึ่งจะบ่งบอกว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบ
ติ่งเนื้อ ค่ะ โอ
นะครับผมแล้วก็อาจจะเจอกระเปาะของลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งอาจทำให้คนไข้มีอาการของเลือดออกหรือปวดท้องได้
้ อืม
นะครับก็จะเจอได้หลายๆโรคที่เกิดในลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาส่องแล้วจะเจอบางคนก็อาจจะไม่ได้เจออะไรในลำไส้เลยก็ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่แล้วครับครับผมครับอย่างนั้นคือถ้าสงสัยนะครับก็ควรจะมาตรวจหรือมาพบแพทย์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อลดความสงสัย
อา
เพื่อให้การวินิจฉัยโรคและก็การคัดกรองที่ถูกต้องและเหมาะสมครับผม
ค่ะถ้าเกิดว่าไม่เจออะไรก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเจอมาอาจารย์หมอก็จะได้รักษาอย่างรวดเร็วอย่างทันท่วงทีด้วยนะคะอาจารย์
ครับผม ครับผม นะครับแล้วก็เน้นอีกนิดนึงนะครับก็ในคนที่เจอรอยโรคแล้วเนี่ยครับเช่นมีติ่งเนื้อ
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเราคุณหมอตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องมาส่องกล้องซ้ำเพื่อตรวจเช็คว่าจะมีติ่งเนื้อใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วหลังจากการส่องกล้องแล้วเนี่ยคุณหมอบางท่านก็จะแนะนำในการตรวจนะครับถ้าตรวจเช็คแล้วไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็จะเริ่มส่องกล้องซ้ำที
อ๋อ ค่ะ อืม
5-10 ปี
โอ
นะครับแต่ถ้าเจอติ่งเนื้ออาจจะขึ้นกับพยาธิสภาพของติ่งเนื้อว่า
้ ค่ะ
จำเป็นต้องส่องกล้องอีกเมื่อไหร่นะครับก็ประมาณ 3-5 ปีนะครับครับผม
อื มอันนี้ก็คือ ในกลุ่มไหนบ้างที่ควรจะส่องแล้วก็โรคอะไรบ้างที่เรามักจะเจอ
แล้วก็
มักจะพบได้
จำเป็นต้องส่องกล้องซ้ำดูนะครับเพื่อติดตามรอยโรคครับผม
ค่ะ ก็อาจจะต้องมีการ ติดตามอาการติดตามรอยโรคต่างๆอย่างที่อาจารย์หมอบอกนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตอาการตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะท่านไหนที่รับชมรายการอยู่บอกว่าเอ๊ะเราเป็นคน ปวดท้องบ่อยมีอาการผิดปกติหรือว่า มันท้องเสียบ่อยหรือว่าถ่ายเป็นเลือดต่างๆอันนี้คือแนะนำให้มาเลยอันนี้ของเรานี่เราสามารถเดินเข้ามาแล้วขอส่องกล้องนี้ได้เลยไหมคะอาจารย์คะ
ครับผม ครับขั้นตอนในการส่องกล้องนะครับก็ไม่สามารถเดินเข้ามาส่องกล้องได้เลยครับ
ค่ะ <laughs> เผื่อบางคนบอกว่า
<laughs> ไม่เหมือนการเจาะเลือดนะครับก็คงต้องมาพบแพทย์ก่อนนะครับเพื่อดูข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องนะครับแล้วก็มีการเตรียมตัวผู้ป่วยหรือคนที่จะมาส่องกล้องนะครับถ้าเป็นคนที่มาตรวจคัดกรอง
ไปวันนี้เลย ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องดูว่าบุคคลนั้นมีการรับประทานยาอะไรหรือเปล่านะครับที่เป็นข้อควรระวังที่ต้องหยุดยาก่อนที่จะมาส่องกล้อง
อื ม ค่ะ
นะครับก็เช่นยาที่หลายท่านอาจจะรับประทานอยู่นะครับเช่นแอสไพรินยาละลายเลื่อด
นี ค่ะ
ยาต้านการแข็งตัวของเลือด
อืม
ซึ่งก่อนที่จะมาส่องกล้องก็อาจจะจำเป็นก็ต้องหยุดก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดเลือดออกในการส่องกล้องนะครับเดี๋ยวก็
ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ
นะครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเรามีอาการอย่างที่อาจารย์หมอบอกมาทุกข้อเลยไปวันนี้ได้ส่องเลยไหม
ก็พอเจอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีการนัดแนะกันมานะครับดูเวลาที่จะต้องส่องกล้องนะครับเดี๋ยวก็จะมีการจัดยานะครับซึ่งจะเป็นชุดยาระบาย
ค่ะ อา อืม
นะครับให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่จะมาส่องกล้องเนี่ยครับทานก่อนที่จะมาส่องกล้อง1คืนนะครับเรียกว่ายาล้างลำไส้
อา ค่ะนั่นหมายความว่าพอเรามีอาการเรามาหาอาจารย์หมอเสร็จต้องผ่านการตรวจคัดกรองวินิจฉัยก่อน
นะครับ ครับผม
แล้วยังไม่ได้ส่องกล้องวันนี้คุณจะต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็รับยาระบายไป อา
เตรียมตัวเพื่อการส่องกล้องครับผม
เตรียมตัวก่อน ค่ะนอกจากเราจะให้ยาระบายไปทานแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็โดยปกตินะครับก็ก่อนที่จะส่องกล้องนะครับ
ค่ะ
2-3 วันก่อนส่องกล้องก็จะแนะนำให้ทานอาหารที่ไม่ค่อยมีกากใยเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอ
อืม ค่ะ
2-3 วันแล้วเนี่ยคืนก่อนส่องกล้องนะครับก็จะให้ยาระบาย
อืม
นะครับซึ่งเป็นยาระบายที่จะล้างลำไส้นะครับ
ค่ะ
เมื่อคนไข้ทานยาระบายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดูลักษณะของอุจจาระนะครับว่าอุจจาระเป็นน้ำใสสีเหลืองหรือยัง
อืม
นะครับถ้าอุจจาระเป็นน้ำใสสีเหลืองแล้วเราก็สามารถทำการส่องกล้องได้
อา
สำหรับบุคคลบางกลุ่มหรือบางคนที่ทานยาระบายไปแล้วเนี่ยอุจจาระยังไม่ใสนะครับเราก็จะสั่งการตรวจสวนลำไส้ ก่อนที่จะส่องกล้องเขาเรียกสวนระบาย
อื
นะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่แต่ก็ไม่ใช่อันตรายไม่ใช่อะไรมากเท่าไหร่นะครับ
ม ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับผมเพราะยาระบายที่ปัจจุบันที่ทานก็จะมีรสชาติที่ดี
ค่ะ
นะครับได้กินได้นะครับแล้วก็
กินง่ายนะคะ
อาจจะทำให้มีอาการเพลียอยู่บ้างนะครับเพราะต้องท้องเสียนะครับครับผม
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนก่อนเข้ารับการส่องกล้องลำไส้
ครับผม
นะคะ
เราจะตรวจไปถึงไหนกัน
อืม
นะครับก็โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าถึงอายุ 75 ปี
ค่ะ
นะครับเราก็จะเลิกคัดกรองกันพอแล้วครับผม
ก็พอแล้วเหรอคะอาจารย์ <laughs>
<laughs> เพราะถือว่าอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแต่ก็บางประเทศเขาก็จะเลื่อนไปถึง
อืม
85 ปี
โอ
นะครับก็เพราะว่าอายุคนก็จะมีอายุขัยที่มากขึ้น
้ ค่ะ
นะครับอย่างนั้นถ้าอายุเกิน 75 ปีแล้วจำเป็นต้องตรวจคัดกรองนะครับก็คงจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ก่อน นะครับเพื่อมีความจำเป็นหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะถ้าเกิดอายุ75ปีขึ้นไปแล้วมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหรือมันจะอันตรายมากขึ้นเหรอคะอาจารย์คะ
นะครับ ก็พออายุเยอะขึ้นนะครับความเสี่ยงของการส่องกล้องนะครับก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามอายุ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะการส่องกล้องก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ได้กล่าวมาบ้างอยู่แล้วนะครับถ้าคนมีอายุเยอะขึ้นความเสี่ยงก็จะมากขึ้นนะครับแต่เมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ก็จะสูงขึ้นตามอายุ
ค่ะ อืม
นะครับอย่างนั้นก็เป็นตัวที่แย้งๆกันอยู่นะครับอย่างนั้นเราถือว่าถ้าเกิน
นั่นน่ะสิคะ <chuckles> ค่ะ
75 ปีแล้วก็ยัง เลิกคัดกรองได้แล้วนอกจากจะมีอาการนะครับครับผม
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งลำไส้
ครับผม ลำไส้ใหญ่นะครับครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่จะอายุไปถึง75ก็อย่าลืม50ปีขึ้นไปก็ไปเช็คได้นะคะหรือใครที่มีอาการก็ไปเช็คได้นะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะบอกว่าพอฟังอาจารย์หมอพูดแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะอาจารย์คะ
ครับผม ครับ ในปัจจุบันไม่น่ากลัว
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการตรวจในเวชปฏิบัติปกติ
อืม
นะครับก็ทำกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงนะครับ
อืม
ก็เราก็สามารถทำได้นะครับอย่างที่ได้บอกกล่าวมาแล้วคือมันสามารถช่วยวินิจฉัยโรคช่วยลดโอกาสการเกิดเป็นมะเร็งก็ลดอาการการเสียชีวิตได้
ค่ะ อา ค่ะ
นะครับครับผม
แต่ก็ในบางรายก็อาจจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างเล็กน้อยอาจจะมีอาการมันจะจุกมันจะเจ็บไหมคะอาจารย์พอเราสวนไปแล้ว
นะครับ ก็ตอนส่องกล้องไม่มีอาการนะครับก็เราก็ใช้ยาที่ทำให้คนไข้หลับนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้คนไข้ไม่มีความไม่สบายนะครับครับผม
ก็คือหลับไปเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์หมอส่องกล้องเข้าไปแต่พอหลังจากตื่นขึ้นมานี่สิคะอาจารย์
ครับผม นะครับ ก็อาจจะมีอาการอืดแน่นท้องหรือมีลมอยู่บ้างนะครับครับผมก็ในบางกรณีนะครับที่คนไข้เคยส่องกล้องอยู่เรื่อยๆนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ยาระงับความเจ็บปวดนะครับก็เรียกว่าส่องกันสดๆนะครับ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮ
ก็บางคนก็สามารถส่องได้โดยไม่มีอาการหรือไม่มีความเจ็บปวดระหว่างการตรวจนะครับ
อืม
เราก็สามารถทำได้เลือกเป็นกรณีกรณีแต่โดยทั่วไปเราก็จะให้ยาระงับความรู้สึกช่วงที่ส่องกล้องนะครับผม
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์หมอเองก็ดูแลผู้ป่วย ในกรณีแบบนี้เยอะนะคะอาจารย์สอบถามนิดนึงค่ะอาจารย์คะส่วนใหญ่คนที่จะมาหาอาจารย์หมอแล้วก็ได้รับการส่องกล้องลำไส้ส่วนใหญ่จะมีอาการแบบไหนมาบ้างคะ
ครับผมก็แบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคืออายุถึงแล้วนะครับก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับก็เดินเข้ามาก็คัดกรองนะครับอาจจะมีผลการตรวจอุจจาระเจอเลือดแฝงหรือไม่มีก็ได้
ค่ะ อา ก็มาคัดกรองเฉยๆค่ะ อืม
นะครับถ้ามีอายุเกิน50ปีถ้ามีข้อบ่งชี้การคัดกรองแล้วก็จะนัดตรวจส่องลำไส้ใหญ่ให้
ค่ะ
นะครับอันที่2คือกลุ่มคนที่มีอาการนะครับก็ง่ายที่สุดเลยคือถ่ายเป็นเลือดสด
อันนี้คือมาหาเยอะมากใช่ไหมคะ
นะฮะครับผมนะครับก็มีการขับถ่ายที่ผิดปกติไปนะครับก็คือ
โอ้โฮ อืม
มีอาการท้องผูกท้องเสียสลับกันนะครับก็จะเป็นข้อหรืออาการของผู้ป่วยที่นำคนไข้มาหาหมอเพื่อทำการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คืออาการที่มักจะมาหาอาจารย์หมอบ่อยๆ
ครับผม
ด้วยอาการนี้แล้วก็จะนำไปสู่การส่องกล้องลำไส้ใหญ่อาจารย์คะอย่างกรณีที่ถ่ายเป็นเลือดบางคนบอกว่าเอ๊ะมันอาการคล้ายกับการเป็นริดสีดวงอะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์
ครับผมนะครับก็โดยปกติถ้าคนไข้มา หานะครับก็จะมีการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็จะมีการตรวจดูทวารหนักนะครับว่ามีริดสีดวงหรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องหาสาเหตุอย่างอื่นนอกจากริดสีดวงนะครับถ้าเป็นริดสีดวงนะครับก็มีอาการถ่ายเป็นเลือดสดโดยไม่มีอาการปวดท้อง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้ามีอาการของโรคอื่นๆเช่นเป็นมะเร็งหรือลำไส้มีแผลมีกระเปาะก็จะมีอาการปวดท้องร่วมด้วย นะครับอย่างนั้นถ้ามีอาการถ่ายเป็นเลือดสดแล้วก็มีอาการปวดท้องไม่สบายท้อง
อา
ก็จะคิดถึงโรคอื่นนอกจากริดสีดวงทวารหนักครับผม
ค่ะ โอ้โฮมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ แตกต่างกันไปนิดหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับผม นะครับอย่างนั้นถ้าสงสัยหรือมีอาการก็มาพบแพทย์ดีกว่าครับผมอย่าพยายามซื้อยารักษาเองนะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ บางคนบอกว่าจะไปหาแพทย์ก็กลัวจะโดนส่องกล้องตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ได้น่ากลัวนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขั้นตอนต่างๆระยะเวลาต่างๆก็แป๊บเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง
นี
ในการส่องกล้องนะครับแล้วก็มีการติดตามหลังจากการส่องกล้องประมาณ
่
1-2 ชั่วโมงนะครับก็สามารถกลับได้นะครับก็ระวังไว้นิดนึงนะครับก็ให้ยานอนหลับหรือยาระงับความเจ็บปวดนะครับก็หาบุคคลมารับกลับบ้านนะครับถ้าขับรถกลับเองนี่คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับครับผม
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ เผื่อบางคนบอกว่ายังได้อยู่ยังสบายอยู่นะคะแต่เพื่อความปลอดภัย
นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับครับผม
อาจจะต้องให้คนในครอบครัวมาด้วยสักหนึ่งคนนะคะอาจารย์คะท้ายสุดอยากจะให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายถึงคนที่กำลังรับชมรายการอยู่แล้วก็อาจจะยังลังเลค่ะว่าเอ๊ะเรามีอาการแล้วนะแต่มันยังเจ็บไม่เยอะหรือว่าจะต้องไปหรือยังแล้วไปแล้วมันจะน่ากลัวไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับผม ก็ ครับผมก็โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับก็พร้อมที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยแล้วก็คัดกรองผู้ป่วยที่มีโรคของลำไส้ใหญ่นะครับก็ในปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับก็ถ้าท่านเชื่อว่าหรือมีอาการของระบบทางเดินอาหารนะครับก็มาสามารถรับบริการได้โดยแบ่งเป็น2กรณีนะครับก็คือ1เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคนะครับถ้ามีอาการของโรคระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะลำไส้ใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับที่2เพื่อมาตรวจคัดกรองของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับผม
ค่ะ ท่านไหนที่มีความกังวลใจนะคะก็สามารถเข้ารับการตรวจทั้งตรวจคัดกรองหรือว่าวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้าน
ครับผม
นะคะก็จะมีเรื่องของการตรวจคัดกรองวินิจฉัยให้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่างที่เราบอกว่าวันนี้เราพูดคุยกับอาจารย์หมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ ส่องกล้องลำไส้นะคะเช็คก่อนสายนะคะส่องกล้องลำไส้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดต้องบอกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยนะคะก็อย่างที่บอกว่า อย่าลืมนะคะดูรายการวันนี้แล้วจบแล้วอย่าลืมกลับไปสังเกตอาการตัวเองหรือว่าสังเกตคนในครอบครัวถ้าเกิดว่ามีอาการเนี่ยก็อย่าลืมพามาเช็คสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองหรือว่าการนำไปสู่การรักษาต่างๆเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่า
ครับผม
มาตรวจเร็วเจอเร็วเนี่ยก็จะรักษาหาย
ใกล้หายนะครับ
มีโอกาสหายแบบ 100% ไหมคะอาจารย์คะ
ก็ถ้ามีตรวจเจอระยะที่เป็นติ่งเนื้อนะครับ
ค่ะ
ก็อาการตันหายก็ 100% นะครับแต่ถ้าตรวจเจอตอนเป็นมะเร็งนะครับก็ขึ้นกับระยะของโรคว่าจะมีระยะของโรคเป็น
โอ้
เฉพาะที่หรือลุกลามนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นต้องให้ยารับยาหลังจากการผ่าตัดต่อ
ค่ะ
นะครับอย่างนั้นถ้า
อืม
เรามีอาการมาตรวจเช็คเจอรอยโรคตั้งแต่ยังไม่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้ นะครับก็การตรวจก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถที่จะลดอาการเสี่ยงการเกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะท่านไหนที่มีอาการหรือว่ามีประวัตินะคะก็สามารถมาเช็คได้เช่นเดียวกันก็จะไม่รู้สึกแล้วก็ตื่นมาก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่อาจจะมีการเฝ้าระวังสักเล็กน้อยนะคะวันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยนะคะเรื่องของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อคัดกรองโรคต่างๆแล้วก็วินิจฉัยโรคนะคะขอบคุณอาจารย์หมอนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ค่ะท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธเนศ
ครับผม
ชิตาพนารักษ์นะคะอาจารย์หน่วยวิชาระบบทางเดินอาหารจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอบพระคุณอาจารย์หมอนะคะ
ครับขอบคุณครับครับผม
สัปดาห์หน้านะคะจะหยิบยกเอาประเด็นสุขภาพเรื่องไหนมาพูดคุยกันนะคะต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับอาจารย์หมอต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ